MED C M U Podcast. Fung for Health.
ฟัง for Health Podcast รายการที่จะมาพูดคุยเรื่องราวของสุขภาพ และแบ่งปันประสบการณ์จากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในสาขาต่างๆของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เพราะสุขภาพที่ดีเริ่มได้จากตัวเรา สวัสดีค่ะ ฟ้าธัญลักษณ์สดสวย นักประชาสัมพันธ์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ฟัง for Health Podcast รายการที่จะมาพูดคุยเรื่องราวของสุขภาพ และแบ่งปันประสบการณ์จากแพทย์เฉพาะทางในสาขาต่างๆ ของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ Podcast นะคะ เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่คณะแพทย์มช.จัดทำขึ้น เพื่อให้ผู้ที่ชื่นชอบในการฟัง และรักในการดูแลสุขภาพ ได้เข้าถึงข้อมูลที่ถูกต้องในการดูแลตัวเองและคนที่คุณรักค่ะ สำหรับหัวข้อที่จะมาพูดคุยกันในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องยอดฮิตเลยค่ะ ก็คืออาการออฟฟิศซินโดรมในยุคสมัยนี้เชื่อว่าหลายๆคนก็จะคุ้นหูกับคำว่าออฟฟิศซินโดรมมากๆเลย ด้วยพฤติกรรมการทำงานที่ต้องใช้ชีวิตที่เปลี่ยนไปนะคะ ไม่ค่อยได้ยืนเดินหรือว่ายืดเส้นยืดสายในการทำงาน เรานั่งโฟกัสอยู่กับหน้าคอมพิวเตอร์ แล้วก็ก้มดูมือถือนานๆนะคะ จนทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีลักษณะอาการอาจจะมีอาการรู้สึกปวดเมื่อยคอ บ่า ไหล่ สะบัก แล้วก็บริเวณหลังนั่นเองนะคะ ไม่ว่าการนวดเนี่ยอาจจะดีขึ้น แต่ว่าพอผ่านสักระยะหนึ่งนะคะ อาการก็อาจจะกลับมาเป็นอีก เป็นเรื้อรังมากขึ้นเรื่อยๆ และยิ่งหากเราปล่อยทิ้งไว้นะคะ ไม่ตรวจหาสาเหตุแล้วก็ทำการรักษานะคะ อาจจะรุกรามเป็นโรคต่างๆตามมาอีกได้ ยิ่งธรรมชาติของคนทำงานในยุคปัจจุบันนี้มักจะมีพฤติกรรมการทำงานที่ปรับเปลี่ยนท่ากันน้อยมาก เพราะว่าต้องโฟกัสกับการทำงาน หรือว่ายุ่งจนลืมปรับเปลี่ยนท่าทาง แล้วก็หยุดพักบ่อยครั้งนะคะ เชื่อว่าผู้ฟังหลายท่านที่กำลังฟังพอดแคสต์อยู่นะคะ ก็มีอาการเหล่านี้เหมือนกันใช่ไหมคะ หากปล่อยไว้โดยที่ไม่รักษาหรือไม่เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมนะคะ ก็อาจจะก่อให้เกิดอันตรายตามมาได้ เช่นเสี่ยงต่อการเกิดหมอนรองคอกระดูกทับเส้นประสาท กระดูกสันหลังคด และก็แขนขาอ่อนแรงได้อีกด้วยนะคะ ซึ่งผู้ที่จะมาให้ความรู้กับเราท่านอยู่ตรงนี้กับดิฉันแล้วค่ะ ขอต้อนรับรองศาสตราจารย์นายแพทย์จักรกฤษ กล้าผจญ หัวหน้าภาควิชาเวชศาสตร์ฟื้นฟู คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้โชคดีนะคะ คุณหมอมาพูดคุยให้พวกเราฟังนะคะ
ครับ
ถึงเรื่องโรคยุคใหม่ฮอตฮิตตอนนี้
ครับ
หรือว่าฮอตฮิตมาหลายปีแล้ว ก็คือเรื่องของออฟฟิศซินโดรมค่ะ อยากให้คุณหมอเล่าให้พวกเราฟังค่ะว่าจริงๆแล้วออฟฟิศซินโดรมเนี่ยเป็นโรคเลยหรือเปล่า
ครับ จริงๆแล้วตัว ออฟฟิศซินโดรม เนี่ยเป็นกลุ่มอาการนะครับไม่ใช่โรค
ค่ะ
อ่าถ้าสมัยก่อนนะครับ กลุ่มอาการเหล่านี้มันจะเป็นกับคนที่นั่งในออฟฟิศ
ค่ะ
เราเลยเรียกว่าออฟฟิศซินโดรมแต่ปัจจุบันเนี่ยนิยามมันหลวมขึ้นนะมันก็จะมีเช่น เอ๊ะ ถ้า work from home แต่เป็นที่บ้านไม่ได้นั่งที่ออฟฟิศ มันก็ยังเรียกออฟฟิศเหรอ อะไร มันก็เรียกได้ฮะ พูดง่ายๆคือว่ามันเป็นกลุ่มอาการหลักๆ
ค่ะ
จะเป็นอาการทางระบบกล้ามเนื้อแล้วก็กระดูกนะฮะ เป็นหลักนะ
ค่ะ
เป็นข้อต่ออะไรเงี้ย เกิดจากอะไรท่าทางที่ไม่เหมาะสมนะครับ อย่างเช่นทำกับคอมพิวเตอร์ใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
ใช้เมาส์เนี่ยวางตำแหน่งเมาส์เนี่ยสูงเกินไปทำให้ไหล่ต้องออกแรงยก
ยก อืมค่ะ
หรืออยู่ใกล้หน้าจอมากเกินไปทำให้เกิดปัญหาปวดตาหรือยื่นหน้าใช่ถ้าทางการนั่งก็ยื่นหน้าเข้าไปใกล้หน้าจอทำให้กระดูกต้นคอต้องรับน้ำหนักเยอะกล้ามเนื้อคอทำงานหนักก็มีปวดที่ต้นคอร้าวไปที่ศีรษะอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นกลุ่มอาการรวมๆเพราะฉะนั้นมันจริงๆพูดไปแล้วมันประกอบด้วยหลายโรคคราวนี้เนี่ยในการวินิจฉัยเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องครบทุกโรคไงครับบางคนแค่ปวดบ่าอาอาจจะมาแค่หนึ่งเดียวแต่บางคนมาครบชุดก็มีใช่ไหมปวดตาเหมือนจะเป็นไมเกรนด้วยปวดหัวแล้วก็มีปวดต้นคอร้าวลงแขนแล้วมาปวดกลางสะบักอะไรอย่างเงี้ย
ท่าทางการนั่งนี่เองนะคะ ค่ะ อืม ค่ะ พอฟังอาจารย์หมอพูดแล้วรู้สึกปวดขึ้นมาทันทีเลยค่ะ
อ่า ก็ นะฮะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนที่ทำงานออฟฟิศเนี่ยอ่าคือเป็นคนที่นั่งนิ่งๆแล้วก็มีสมาธิกับงานที่ทำนานด้วยธรรมชาติของงานเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ออฟฟิศมันจะเป็นอย่างนั้นนะอาจจะลุกเดินไม่บ่อยบางคนเนี่ยจริงๆเขาอยากให้ลุกเดินบ่อยๆนะแต่บางคนก็มีสมาธิกับงานมากเกินไป
พอโฟกัสกับงานเราก็ลืมไปเลยว่าผ่านช่วงเวลาไป
อ่าโฟกัสออกมาลืม บางทีผ่านไปเจ็ดชั่วโมงเงี้ย
นานสักพักแล้วโอ้โฮ ค่ะ
นึกว่าแค่ชั่วโมงเดียวก็จะสะสมแล้วทำอย่างนี้ไปทุกๆวันทุกๆวันอย่างเงี้ยฮะ
อืม อืม ค่ะ
อ่ามันก็เป็นปัญหาเรื้อรังแล้วก็ในที่สุดก็จะเป็นเรื่องที่แก้ไขได้ยากครับ
ค่ะ ที่คุณหมอพูดให้เราฟังเนี่ยค่ะ อาการเนี่ยสังเกตได้ไม่ยากเลย หลาย ๆ คนเชื่อว่าผู้ฟังหลายคนเนี่ยอาจจะคิดว่ามีอาการเหล่านี้อยู่แล้ว
อ่า
แต่ว่ายังไม่หนัก ยังไม่รุนแรงจนคิดว่าเป็นเรื่องธรรมชาติหรือเปล่า
ยังไม่รุนแรงอืม อ่าเป็นวัยทำงานใครๆก็เป็นการจะพูดอย่างนั้นก็ถูกอะนะครับมันเป็นเรื่องของการทำงานเพราะว่าพวกนี้มันเป็นเรื่องของการใช้ซ้ำๆนะ
จนอาจจะยัง ค่ะ
นั่งโต๊ะทำงานก็แบบอาจจะไม่ได้คิดว่าโอ้ที่ตัวเองเป็นเนี่ยเกิดจากโต๊ะทำงานไม่เหมาะสมอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องไปนั่งโต๊ะตัวนั้นทุกวันทุกวันนะครับบางคนไม่ได้ใช้โต๊ะทำงานนะบางคนใช้พวก
ค่ะ ค่ะ
iPad แท็บเล็ตหรือมือถือต้องติดต่องานเป็นลักษณะต้องก้มคออย่างนั้นมันก็รวมเรียกว่าออฟฟิศซินโดรมเหมือนกัน
ค่ะ อืม อ
บางคนก็แยกแยกออกเป็นอีกอีกอันเขาเรียกว่า
ื ม
text neck syndrome text text ก็คือการ text เนาะ
ค
Tech Tech Neck Syndrome แยกออกไป แต่จริงๆมันก็คือกลุ่มเดียวกันนั่นแหละ
อาการอาการกลุ่มเดียวกัน
อ่าก็คือมีปัญหาเรื่องกระดูกและข้อ
ค่ะ
หากล้ามเนื้อครับ
อาจารย์หมอคะ ยุคปัจจุบันเนี่ยเชื่อว่าต้องมีผู้ที่เป็นโรคเหล่านี้ในแต่ละปีเนี่ยเพิ่มขึ้นไหมคะสำหรับผู้ป่วยที่มารักษา
เพิ่มมากขึ้นเลย เพราะว่าด้วยเทคโนโลยีที่ ทันสมัยมากขึ้นเนาะ
ค่ะ
เราออกแรงน้อยลงในทุกๆเรื่อง แล้วเราอาศัยคอมพิวเตอร์
ค่ะ
อาศัยแท็บเล็ตมือถือซอฟต์แวร์ต่างๆ มันมาให้บนมือถือเราเสร็จเลย อยู่ใกล้ตัวนะครับ
ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องขยับไปไหนไกล สมัยก่อนเนี่ยผมยังนึกถึงตอนที่จะไปห้องสมุดจะไปยืมยืมหนังสือเราต้องเดินไปใช่ไหม
ค่ะ
ต้องเซ็นชื่อต้องหิ้วหนังสือหนักๆเล่มหนึ่งประมาณพันกว่าหน้าแต่เดี๋ยวนี้เรากดปุ๊บ
อืมค่ะ
พี ดี เอฟ ไฟล์มันก็อยู่ในมือถือ คือมัน
อ่านในนี้ได้เลย <chuckles> ค่ะ
อ่ามันมันก็มันก็ทำให้เราไม่ค่อยได้ออกกำลังกายด้วย นั่นก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งเนาะ
ค่ะ
อ่าไม่ค่อยได้เคลื่อนไหวครับ
ค่ะอาจารย์หมอคะเราเริ่มจากการสังเกตอาการตัวเองเนี่ยรู้ตัวแล้วล่ะค่ะว่าอาการเนี้ยเริ่มไม่ไหวแล้วมีความรู้สึกเจ็บบ่ามากๆปวดมากๆแล้วขั้นตอนต่อไปเนี่ยนำไปสู่ขั้นตอนของการรักษาจะมีวิธีการรักษายังไงคะ
อืม ครับจริงๆแล้วมันมีสองแนวทางนะครับ
ค่ะ
แนวทางแรกคือแก้ไขด้วยตนเองก่อน
อืม
ถ้าอาการรุนแรงไม่มากนะฮะ
ค่ะ
อย่างเช่นปวดเล็กน้อยปวดแค่พอรำคาญ อาจจะเบื้องเบื้องต้นนะครับ ก่อนจะไปพูดพูดถึงเรื่องยาเนี่ยน่าจะดูสถานที่ทำงานกันว่าเอ๊ะมันมันทำไมต้องปวดตรงตำแหน่งนี้อย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ อื
บางคนเนี่ยปวดแล้วก็ชาออกมือนะ
ม อ๋อค่ะ
มาเช็คดูอีกทีหนึ่งเอาเมาส์ปรากฏว่าเปลี่ยนเมาส์ตัวใหม่มาแล้วเมาส์ตัวนั้นนะตัวเล็กเกินอย่างเงี้ย
อ
มีคนไข้ที่เดิมทีเมาส์มันตัวใหญ่ๆใช่ไหมครับมันจะช่วยดันไปซื้อเมาส์ที่กระทัดรัดตัวเล็กๆก็พอใช้เมาส์นั้นก็เจ็บที่นิ้วอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะหาสาเหตุเองได้ก่อนอันนั้นประเด็นที่หนึ่งเนาะหรืออาจจะโต๊ะทำงานไม่เหมาะสมลองปรับโต๊ะปรับอะไรปรับเก้าอี้ก่อนไหม
ื ม ค่ะ อืม ค่ะ อื ม
ต้องหันหน้าไปมาอาจจะต้องใช้เก้าอี้ที่หมุนไหมอะไรเงี้ย
อ
ยาก็อาจจะเริ่มเป็นพาราอะไรก่อนนะฮะถ้าแก้ปวดธรรมดา
ืม แก้ปวดไปก่อน ค่ะ
แต่ครั้นี้พอรู้สึกว่าเอ๊ะเราทำแล้วรู้สึกเอ๊ะไม่ดีขึ้นหรืออาจจะต้องมาพบแพทย์เพื่อดูเฉพาะทางลงไปเลยว่ามันอาจจะเป็นโรคที่อาจจะต้องการการรักษาที่มากกว่านั้นเช่นทำกายภาพบำบัดสุดท้ายแล้วอาจจะต้องผ่าตัดหรืออะไรอย่างนี้เป็นต้นถ้าสมมุติว่าหมอนรองกระดูกคอเสื่อมอย่างเงี้ยบางคนเป็นนะฮะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
บางคนบอกนั่งเฉยๆจะเป็นหมอนรองกระดูกเสื่อมได้ยังไงเป็นได้นะครับ
นั่งอยู่เฉยๆมีโอกาสเป็นหมอนรองกระดูกเสื่อมได้
อ่าบาง อ่าโดยเฉพาะหลังนะฮะหลังที่เอวนะฮะหมายถึงที่เอวไม่ใช่ที่คอ
ค่ะ ค่ะคุณผู้ฟังลองนึกภาพตามนะคะ
อ่า
ตั้งแต่หลังขึ้นไป
ใช่การนั่งนั่งนั่งบางคนเนี่ยผู้เฉียงผู้ชายเนี่ยจะไม่ไม่ค่อยจะนั่งแบบยกตัวขึ้นตรงแบบอ่า
อ๋อค่ะ
ใช่ไหมยืดตัว
ยืดตัว
แต่มักจะนั่งแบบก้มลงไปแบบสบายๆแบบนั่งบนโซฟาอย่างนั้นท่านั้นเนี่ยแรงกดบนหมอนรองกระดูกมันจะเยอะ
อ๋อ ค่ะ
นะเพราะนั้นเราไม่แปลกใจเลยว่าเอ๊ะบางคนคนที่เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นเนี่ยเป็นพนักงานขับรถบ้างเป็นอะไรบ้างที่ไม่ได้ยกของเลยนะ
อ๋อ
แกก็บอกก็ไม่ได้ยกของหนักแค่นั่งเฉยๆเป็นได้ครับผมบอกได้เลยว่าเป็นได้นั่งนานๆเลยตัวดีเพราะฉะนั้นก็หมอก็จะเช็คอาจจะเอ็กซเรย์เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ตรวจร่างกายก่อนปวดที่ตำแหน่งไหนและเป็นมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ
ถ้าเป็นไม่มากนักอาจจะกายภาพบำบัดปรับเรื่องของกายศาสตร์นะก็คือเรื่องของความสูงความต่ำของที่นั่งอุปกรณ์อะไรต่างๆเหมาะสมหรือยังพวก ergonomic นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อ ergonomic ก็สำคัญแล้วก็ดูปัจจัยเสี่ยงอื่นๆแวดล้อมบางคนเนี่ยมีกล้ามเนื้อเหมือนกับว่ามีแนวโน้มที่จะปวดมากกว่าคนอื่นมันมีเหมือนกันนะ
ค่ะ
มันมีบางโรคที่ว่าชายผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงเนี่ยอาจจะปวดนู่นปวดนี่นั่นมากกว่าเพราะว่าเขาอาจจะไม่ค่อยออกกำลังกายหรือเปล่ากล้ามเนื้อเขาเลยไม่แข็งแรงดังนั้นเมื่อทำงานอย่างเดียวกันเนี่ยมันเหมือนกับว่าเมื่อเทียบสัดส่วนกันแล้วอะผู้ชายออกแรงแค่สัดส่วนแค่
อื ม
สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ผู้หญิงทำงานอย่างเงี้ยมันเหมือนกับกลายเป็น
ค่ะ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเขาเพราะกล้ามเนื้อเขามัดเล็กกว่าอย่างเงี้ย
อ๋อ
เช่นต้องเอาของใช่ไหม
ค่ะ
ยกแขนขึ้นไปเอาแฟ้มเข้าไว้บนอะไรอย่างเงี้ยผมยกตัวอย่างนะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็มีหลายปัจจัยครับก็คือพูดง่ายๆถ้าแยกง่ายๆคือปัจจัยตัวเองกับสิ่งแวดล้อมก็พยายามจะต้องเก็บทั้งสองสิ่ง
อืม ค่ะ แต่ว่ายังไงก็ตาม ผู้ฟังที่กำลังฟังพอดแคสต์อยู่นะคะ อาจจะยังเป็นในช่วงของปรับเปลี่ยนพฤติกรรมได้อยู่ มีอาการเจ็บไม่ใช่ทุกวัน
อืม
อาจจะมี
เป็นบางวัน
เป็นบางวันแล้วก็หายไป
หนัก
ลองสังเกตตัวเองก่อน สังเกตโต๊ะทำงานดูก่อน แล้วก็ท่านั่งของเราก่อน ใช่ไหมคะ แล้วจากนั้นก็ปรับเปลี่ยนการนั่ง
ๆครับ
อาจารย์หมอคะ ที่เหมาะสมเนี่ย เราควรห่างจากหน้าจอประมาณเท่าไหร่คะ
ขึ้นอยู่กับขนาดจอด้วยเนาะจอขนาดหนึ่งฟุตเนี่ยหมายถึงว่าความเส้นทแยงนะฮะ
อื ม ค่ะ
ขนาดหนึ่งฟุตโดยประมาณนะสิบสองนิ้วเนี่ยระยะห่างอย่างต่ำต้องอ่าไม่น้อยกว่า
ค่ะ
หนึ่งจุดห้า เท่าของหนึ่งฟุตเท่าคือเท่าไหร่อ่ะสิบแปดนิ้วใช่ไหม
ห่างออกมาประมาณสิบแปดนิ้ว
สิบแปดนิ้วอ่าอย่างนั้นอ่ะ
โอ้โห นี่วัดจากหน้าจอคอมประมาณหนึ่งฟุตนะคะ
อ่าเวลานั่งก็ท่านั่งก็สำคัญนั่งต้องเต็มเก้าอี้นะครับก้นชิดพนัก
อืมค่ะ
เก้าอี้ก็ต้องดีด้วยมีส่วนที่ทำให้หลังเป็นรูปตัว เอส
หลังควรจะเป็นรูปตัว เอส
อ่าคือมันจะต้องมีส่วนที่นูนออกมาเห็นไหมเก้าอี้ดีๆที่เป็นเก้าอี้เพื่อสุขภาพ
ค่ะ
มันจะมีส่วนที่พยุงหลังให้หลังเราเนี่ยแอนนิดๆตรงส่วนล่างอ่า
อื ม ที่ว่ามีเบาะเสริมหลายๆคนไปซื้อเบาะเสริมแล้วจะทำ
อ่าใช่ ทำให้น้ำหนักละมันไม่ลงที่หมอนรองกระดูกมากมันจะไปลงที่ด้านหลังของหมอนรองกระดูก
ค่ะ
อ่า มันจะลดแรงกดที่หมอนรองกระดูกสันหลังนะ
ค่ะ เราต้องนึกภาพตามนิดนึงนะคะ
และ นึกภาพตามเนาะ
คุณผู้ฟังคะ เพราะว่าด้วยความที่พอดแคสต์นะคะ เราก็จะได้ยินแต่เสียงคุณหมอ แต่เชื่อว่าหลายคนเนี่ยฟังอยู่แล้วก็กลับไปสังเกตโต๊ะทำงาน
อืม
เก้าอี้นั่งของตัวเองแน่นอน ในสรีระที่เหมาะสม
เก้าอี้ขับรถก็เช่นกันนะ
ค่ะ
นะแล้วส่วนเท้า เนี่ยก็ต้องวางแนบพื้นได้ บางคนนั่งแล้วเท้าลอยๆนี่ไม่ค่อยดีนะฮะนะ
การที่ลอยเท้าไว้หรือมีของวาง
ลอยเท้าค้างไว้ อ่าของวางนี่ก็ใช้ได้เพียงแต่ว่าเท้าจะต้องแนบกับพื้นเสมอเป็นอ่าถือจะถือว่านั่งที่ดี
อา ต้องมีตัวสัมผัส
ใช่
นั่นเองนะคะ
อีกเรื่องก็เมาส์ใช่ไหมเมื่อกี้ที่ถามว่า
ใช่ค่ะ
อ่าให้ให้ทิ้งแขนลงไปทั้งตัวก่อนอ่าลองเราลองทิ้งแขน
ค่ะ
ให้ซื้อโต๊ะที่มันมีที่วางเมาส์ในระดับเดียวกับศอกเราอะ
ควรอยู่ระดับเดียวกับศอก
คือระดับเดียวกับศอก
โอ้โฮ
คีย์บอร์ดก็เช่นกัน ดังนั้นเราเห็นว่าจริงๆโต๊ะที่เราอยู่เนี่ย ถ้าเราเอาคีย์บอร์ดอย่างอย่างโต๊ะนี้เอามาวางเนี่ยมันจะสูง
ยกมาวางข้างบน
พอสูงปุ๊บ เราอาจจะไม่รู้ตัวว่าระหว่างที่พิมพ์เราต้อง
ยกไหล่เออ
ยักไหล่อ่า
ยักไหล่ขึ้น
เราก็จะมีการเมื่อยกล้ามเนื้ออ่าบ่า แล้วก็
ค่ะ
สะบักแถวนี้นะฮะ
แค่ท่านั่งที่เหมาะสมเนี่ยเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากเลยนะคะคุณหมอคะ
นะ แล้วยังมีเรื่องเก้าอี้มีพนักพิงอีกนะครับ ก็จะดีกว่าเก้าอี้ไม่มีพนักพิง
ที่วางล็อกแขนด้านข้างนะคะ
ที่วางแขนรองแขนด้านแล้วก็ด้านหลังด้วยนะครับ
ด้านหลังก็ควรจะมีอีก
มีอ่าเพราะว่าถ้าเป็นเก้าอี้ลอยๆเนี่ยมันจะมันจะไม่สามารถล็อกหลังเราได้ก็คือควรจะมีพนักพิงแล้วควรมีพนักพิงก็ควรจะนั่งพิงพนัก
โอ้โฮ
คราวนี้ถ้าเกิดเรามีความจำเป็นต้องยื่นหน้าเข้าไปหน้าใกล้หน้าจอทำไง ให้ใช้วิธีขยับเก้าอี้ไปข้างหน้า แทนที่จะก้มตัวไปข้างหน้า
อืม ไปทั้งเก้าอี้เลยไปชิดอีกหน่อย
อ่า คือเราไปไปทั้งเก้าอี้เลย
ค่ะ
อ่าอันนั้นแล้วแต่ว่าหลังยังคงอิงพนักอยู่ อันนี้คือที่ถูกต้องนะครับเวลาทำงาน
ค่ะ ค่ะ เป็นท่าที่ถูกต้องนะคะ เพราะว่าหลายคนเนี่ยอาจจะไม่ได้สนใจ หรือว่าไม่ได้ให้ความสำคัญกับการนั่งทำงานเท่าไร แต่อย่าลืมว่าร่างกายของเราเนี่ย คือเราใช้หาเงิน
ใช่
ใช้ทำงาน
ใช่
ใช้ร่างกายที่หนัก
มันก็ต้องพักบ้าง หรือว่าถูกต้องนะครับ
ค่ะ
ถ้านั่งที่ผิดปกติ เช่นนั่งพับเพียบหรืออะไรที่กระดูกสันหลังมันต้องคดต้องงออะไรเงี้ย พยายามหลีกเลี่ยงนะครับ ถ้าเราอายุมากขึ้น
ค่ะ อื
อ่า
ม
แล้ว ฮะ
คุณหมอคะ นอกจากนี้การที่นั่งทำงานเป็นเวลานาน ๆ เนี่ย ควรจะมีช่วงเวลาพักยืดเส้นยืดสายที่เหมาะสมเนี่ยสัก
ใช่ใช่
หนึ่ง ชั่วโมงได้ไหมคะ?
จริงๆเนี่ยเขาให้น้อยกว่านั้นด้วยซ้ำไป ครึ่งชั่วโมงต้องลุกไปเดินเปลี่ยนอิริยาบถ
โอ้ ค่ะ ทุก ๆ ครึ่งชั่วโมงเหรอคะ?
ครึ่งชั่วโมงบางบริษัทนี่ถ้าเป็นงานที่เขาเรียกว่าอะไรนะ เครียดมากๆบางทีให้สิบห้านาทีลุกทีหนึ่งเอาพูดนี้พูดง่ายๆคือลุกให้บ่อยอย่างน้อยนะอย่างตัวเลขกลางๆก็คือสามสิบนาที
ห้านาที สามสิบ นาทีลุกขึ้นมา
ลุกออกไปจากที่นั่นเลยไม่ใช่แค่ว่าแบบหันหน้าจะไปจากหน้าจอแล้วก็จบไม่ใช่นะครับ
ค่ะ
คือลุกเดินออกไปจากเก้าอี้ตัวนั้น จะห้านาทีก็ได้แล้วแต่แล้วแต่เขาเรียกว่าอะไรนะลักษณะงานเนาะเดินไปมากเดี๋ยวก็เจ้านายก็ว่าเอา
อื้อฮือ ค่ะ อ๋อ ใช่ค่ะ อันนี้ก็ต้องดูด้วยเนาะว่าเอ๊ะ
อ่าต้องดูบริบทด้วยนะครับ
นานไปหรือเปล่า <chuckles>
บางทีงานมันต่อเนื่องนึกออกไหมฮะ
ค่ะ
นะบางทีงานเป็นงานแบบเป็น supply chain อะไรที่มัน <laughs> ถ้าเราไม่อยู่ที่โต๊ะแล้วมันจะยุ่งหมดมันก็ไม่ได้อย่างเงี้ยฮะก็พูดยากนะฮะแต่ถ้าเจ็บป่วยมาแล้วเนี่ยถ้าเจ้านายเขาเห็นใจก็น่าจะมีเมตตาธรรมในการที่จะอาจจะต้องมีเวลาพักให้เรา
ใช่ค่ะอืม ค่ะ
นะ
เดินไปรีแลกซ์ทำให้จะได้ไอเดียดีๆ
relax จะเบรก
ช่วงเบรกอาจจะมีไอเดียกลับมาทำต่อให้ดีก็ได้นะคะ
อ่าบางที ครับ ใช่
ที่คุณหมอกำลังจะเล่าให้พวกเราฟังก็คือ การทำงานในแต่ละวันของแต่ละงานก็แตกต่างกันออกไป
ใช่
แต่ถ้าเป็นไปได้อยากให้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมก่อน การที่เราทำงานติดจอเป็นเวลานานๆนะคะ ลองปรับเปลี่ยนทุกครึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงเนี่ยลุกขึ้นเดินออกจากโต๊ะทำงาน
อืม
เดินไปพักผ่อนบ้าง แล้วก็เดินกลับมาทำใหม่ ส่วนเก้าอี้หรือท่านั่งที่เหมาะสมในการทำงานเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ เพราะเรานั่งท่าเดิมซ้ำๆ
อืม
โอกาสที่เราจะเจ็บป่วยนำไปสู่โรคออฟฟิศซินโดรมเนี่ยมาจากตรงนี้แน่นอนเลยค่ะ
มันก็มาจากตรงนี้แหละครับ นะแล้วก็แต่จริงๆถ้า work from home เนี่ยข้อดีอย่างหนึ่งคือบางคนนอนทำงานก็ได้อ่ามันก็จะลดลดอ่าแรงกดที่กระดูก
ค่ะ
อ่า
นอนทำงานไปเลย
อ่าซูมอย่างเงี้ยนอนซูมกัน
ปิดกล้องไว้ใช่ไหมคะคุณ
<laughs> แล้วแล้วแต่ปิดหน้าฉากหลังเบลอฉากหลังบ้างหรือจะว่าไปแล้วเนี่ยนะฮะจริงๆการ work from home ทำให้เราปรับท่าทางในอาจจะได้สะดวกขึ้นที่ดูแล้วมันคนอื่นไม่เห็นว่าเราทั้งท่าไหนครับ
ค่ะ คุณหมอคะ ทราบมาว่าคุณหมอเองเนี่ยเป็นหัวหน้าภาควิชาเวชศาสตร์ฟื้นฟู แล้วก็มีการดูแลสุขภาพที่ดีมากๆอยากจะให้คุณหมอเล่าไลฟ์สไตล์ของคุณหมอให้พวกเราฟังสักนิดนึงค่ะว่าด้วยความที่อาชีพของหมอเองเนี่ยเป็นอาชีพที่ยุ่งแน่นอน
ครับ อืม
คุณหมอมีวิธีการดูแลร่างกายออกกำลังกายอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าก็อาจจะโชคดีนะที่อยู่สาขานี้นะครับเพราะว่า
ค่ะ
ทำให้เราสามารถแบ่งจัดสรรเวลามาออกกำลังกายได้นะครับคือผมก็ไม่ได้ไปทำคลินิกอะไรตอนเย็นดังนั้นเนี่ยก็จะใช้เวลาตอนเย็นหรือค่ำๆหน่อยอะไรเงี้ยนะฮะไปออกกำลังกายอ่าออกกำลังกายก็จะเน้นไปทางเรื่องของ
ค่ะ อืม
weight training นะเพื่อจะเน้นเสริมสร้างกล้ามเนื้อเพราะปัจจุบันเนี่ยตามงานวิจัยพบว่าถ้าวิ่งวิ่งอย่างเดียวเนี่ยมันก็ดีอะนะต่อระบบไหลเวียนโลหิตแล้วก็หัวใจแต่ว่าถ้าไปเพิ่ม
ค่ะ ค่ะ
weight เข้าไปอีกนิดนึงเนี่ยมันจะเหมือนเป็น add-on ที่ดีมากๆเลยก็คือมันจะทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยแข็งแรงแล้วมีส่วนช่วยลดการบาดเจ็บจากการทำงานอะไรพวกเนี้ยคือจะไม่ค่อยได้เจ็บป่วยอะไรง่ายและจะทำให้เราดูกระฉับกระเฉงก็ใช้เวลาตอนนี้อยู่ในยิมประมาณสักชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่ง
ค่ะ ค่ะ อืม เหมือนอาจารย์มาให้ทริคกับ
อืม อ่า
พวกเราชาวออฟฟิศเลยนะคะ หรือผู้ฟังที่คิดว่าเราไม่มีเวลาดูแลตัวเอง แต่จริงๆแล้วการออกกำลังกายเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นช่วงเย็นเช้าอาจจะเป็นค่ำๆก็ได้
ช่วงไหนก็ได้แล้วแต่ที่เราสะดวกครับ
ค่ะ
แล้วก็
เน้นการเวทเข้ามาบ้าง
อ่าให้ให้มี weight บ้างแล้วก็พยายามตั้งเป้าหมายแล้วก็ทำให้สม่ำเสมออย่างเช่นอาทิตย์หนึ่งเนี่ยต้องเข้ายิมสามครั้งสี่ครั้งเนี่ยเราก็กำหนดไปสมมติวันนี้มันยุ่งจริงๆไม่ได้ทำวันพรุ่งนี้ต้องไปให้ได้อะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อาจจะต้องมี commitment กับตัวเองที่สำคัญก็เราต้องเวลาทำนี่ทำจริงนะก็คือไม่ใช่ไปเล่นเพื่อฆ่าเวลาท่าทางเทคนิคต่างๆต้องถูกต้องก็โชคดีที่สาขาเวชศาสตร์ฟื้นฟูเนี่ยมันเป็นสาขาที่เกี่ยวกับการออกกำลังกายอยู่แล้วเพราะนั้นเราก็ได้เรียน
อืม ค่ะ ค่ะ
anatomy physiology อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ได้ได้รู้รู้เบื้องลึกว่าดึงท่าเนี้ยกล้ามกล้ามเนื้อมัดไหนมันทำงาน
โห คุณหมอคงมองเป็นภาพกล้ามเนื้อเป็น
อ่า รูป กล้ามเนื้อเลยตอนมันออกกำลัง
ค่ะ
ก็คือเราเลือกได้เลยอ่ะจะเอามัดไหนเจ็บส่วนไหนเราจะจะระวังส่วนไหนยังไง
อื
ปวดเข่าเราจะเล่นท่าไหนดี
ม
ไม่เล่นท่าไหนดีอะไรเงี้ย
อย่างที่คุณหมอกำลังเล่าให้เราฟังเนี่ย ต่อให้ผู้ฟังเองเนี่ยมีความสนใจในด้านนี้ แม้ว่าจะไม่ได้เกี่ยวกับวิชาชีพแพทย์ ไม่ได้เป็นคุณหมอก็สามารถเรียนรู้ได้นะเรื่องเกี่ยวกับสรีระร่างกายของเรานะคะ
เรียนรู้ได้เดี๋ยวนี้ใช่ ครับ
แล้วก็ท่าทางที่เหมาะสม หรืออยากจะเพิ่มกล้ามเนื้อส่วนไหนเนี่ย ยิ่งสื่อทุกวันนี้นะคะคุณหมอ
สื่อใช่มีเยอะแยะ
มีเยอะแยะเลย
ในอินเทอร์เน็ตกูรูก็เพียบเลย
ขอเพียงแค่เอาเวลา
มีเวลา
มีเวลา
สักนิดนึง
มาโฟกัสกับตรงนี้ค่ะ
ใช่
ได้ฟังคุณหมอวันนี้ก็รู้สึกโชคดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าหลายๆคนนะคะ คิดว่าการที่นั่งทำงานออฟฟิศนี่เป็นงานที่สบายจังเลย นั่งอยู่ในห้องแอร์เย็นๆนะคะ
อืม
แล้วก็นั่งทำงานเย็นก็มีเวลาส่วนตัวแล้ว แต่ชาวออฟฟิศเองก็ถึงมีอาการมากมายป่วยเป็นโรคจากการนั่งอยู่ในออฟฟิศเนี่ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหน การที่โฟกัสกับตัวเองแล้วก็หาเวลามาออกกำลังกาย ช่วยให้ห่างไกลจากโรคต่างๆได้
เพราะว่าเราอยู่นั่งในออฟฟิศเนี่ยอีกสิ่งหนึ่งที่เรากลัวคือโรคอ้วนลงพุงด้วย เพราะว่ามันมันใช้พลังงานน้อย
ค่ะ ค่ะ
นะทำให้มีโรคอื่นๆตามมาเป็นกระพรวนเลย เพราะฉะนั้นก็เราบอกว่าเรานั่งในออฟฟิศเหมือนไม่ขยับ เออก็ดีสิ ก็จะได้ไม่การไม่ขยับมันก็ไม่ใช่ว่าจะดีนะ
ค่ะ
อ่ามันก็ก็จะอาจจะทำให้เราอ้วน แล้วพออ้วนปุ๊บก็มีเบาหวานความดันไขมันเลือดสูงอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
เราก็ไปออกกำลังกาย ออกกำลังกายก็อย่างที่บอกจะไปแบบแบบแอโรบิกก็ได้ ไปวิ่งว่ายน้ำอะไรตีแบดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เล่นบอลเล่นบาส
ค่ะ
หรือว่าจะเป็นสายเวท สายเวทก็เล่นเวทเพิ่มขึ้นมาหน่อย ถ้า combine สองอย่างนี้ได้ก็ดี
ค่ะ อืม
ครับ
วันนี้โชคดีมากๆเลยค่ะเพราะว่าได้คุยกับคุณหมอ
ครับ
ทำให้เราเหมือนได้แรงบันดาลใจดีๆนะคะ เกี่ยวกับการดูแลตัวเอง การออกกำลังกายสำคัญมากๆ ถ้าเกิดออกกำลังกาย ยังไงก็ห่างไกลจากโรคต่างๆออฟฟิศซินโดรมก็ด้วยสุดท้ายนี้คุณหมอมีอะไรอยากฝากถึงผู้ฟังที่กำลังฟังพอดแคสต์อยู่บ้างคะ
อ่าเนี่ยรวมทั้งออฟฟิศซินโดรม ถ้าสงสัยว่าตัวเองเป็นออฟฟิศซินโดรมนะครับ ก็จริงๆสื่อต่างๆก็มีเยอะแยะนะครับนะออฟฟิศซินโดรมเนี่ยเป็นอันที่ผมว่าไม่มีใครไม่รู้จักนะ ถ้าพูดถึงตรงนี้
ค่ะ
แต่อย่าไปนึกถึงว่ามันเป็นเฉพาะคนที่ทำงานออฟฟิศนะครับ นั่งขับรถเนี่ยก็ปวดหลังเรื้อรังล้าวลงขาได้นะครับ นั่งนานๆก็เหมือนออฟฟิศซินโดรมได้เหมือนกัน ถ้าจะรวมเข้าไปด้วยกันนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอยากจะให้เน้นอยู่สองส่วนใหญ่ๆ คือหนึ่งแก้ที่สิ่งแวดล้อมนะครับ
ค่ะ
ก็คือเรื่องท่าทางในการทำงานนะครับ เรื่องของกายศาสตร์นะครับ
ค่ะ
ท่าที่นั่งที่ถูกต้องนะครับ อุปกรณ์ที่ถูกต้อง อันที่สองคือแก้ที่ตัวเองครับ ว่าตัวเองเป็นคนที่ออกกำลังน้อยไปหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
ไม่ค่อยเปลี่ยนอิริยาบถนะครับ และไม่ค่อยยืดกล้ามเนื้อ ไม่ค่อยเป็นคนชิลๆอ่านะครับ
ค่ะ
คือออกกำลังกายเถอะครับนะ
<chuckles>
ขอ ขออยากจะวิงวอนให้ออกกำลังกายเพื่อทำให้สุขภาพดี แล้วโรคอื่นๆมันก็จะไม่ค่อยถามหา
ค่ะ
นะครับ เปลี่ยนต้องเปลี่ยนทั้งตัวเองและเปลี่ยนทั้งสิ่งแวดล้อมนะมีสองส่วนแค่นั้นเอง
ขอบพระคุณคุณหมอมากเลยนะคะ
ครับ
ที่มาให้แง่คิดดีๆกับพวกเราในวันนี้นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
และที่สำคัญนะคะ ต้องขอขอบคุณผู้ฟังที่อยู่ด้วยกันตรงนี้ นอกจากนี้ทุกท่านยังสามารถติดตามข่าวสารของคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ได้อีกหลากหลายช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบนเว็บไซต์ Facebook YouTube Twitter Instagram Blockdit เพียงพิมพ์คำที่ช่องค้นหาว่า MED CMU MED CMU เพียงเท่านี้ค่ะ ก็จะมีข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับสุขภาพและการดูแลตัวเองอีกมากมายเลยค่ะ วันนี้เวลาหมดแล้ว ดิฉัน ฟ้าธัญลักษณ์สดสวย นักประชาสัมพันธ์คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ต้องลาทุกท่านไปก่อน ครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไร อย่าลืมติดตามกันต่อนะคะ สวัสดีค่ะ
Med C M U Podcast. Fung for Health.
เพราะสุขภาพที่ดีเริ่มได้จากตัวเรา